สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องน้าหมี Channel วันนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันศาสตร์คณิตศาสตร์ตัวเลขนะครับแนวทางฮานอยสามรอบอีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับ แนวทางของเราเมื่อวานนะครับใครที่ติดตาม นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามก็ยินดีด้วยนะครับแนวทางฮานอยของเราเมื่อวานนี้เข้าตัวฟันเข้าตัวรองนะครับเด้งๆกันเลยทีเดียว ฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ออกเก้าหนึ่งเจ็ดบนล่างสองหนึ่งนะครับก็สายวิ่งสายรูดนะครับ ได้รูดหนึ่งกันไปเต็มๆนะครับส่วนฮานอยปกติเมื่อวานนี้สามตัวบนออกสี่เจ็ดหนึ่ง ล่างห้าสองนะครับก็เข้าหนึ่งนะครับวิ่งรูดหนึ่ง เด้งๆนะครับห้าสองอีก ส่วนนะครับ ผลฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานนี้สามตัวบนออกห้าสี่ห้านะครับเข้าห้าอีกครับสายวิ่งสายรูดนะครับ แล้วก็ล่างหนึ่งหกเข้าหกเอ้เข้าหนึ่งอีกนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเด้งกันเลยนะครับ แนะนำให้ วิ่งรูดดีกว่านะครับตัวเจาะเราค่อยพิจารณานะครับ มาดูแนวทางของวันนี้นะครับ ผมวิเคราะห์มาเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม แนวทางฮานอยวันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกห้านะครับ วันนี้นะครับผมฟันหนึ่งเอ้ยผมฟันศูนย์รองหนึ่งนะครับขออภัยด้วย ฟันศูนย์รองหนึ่งนะครับสายวิ่งสายรูดครับรูดศูนย์รูดหนึ่งนะครับเจาะสองตัว มีหนึ่งแปดเจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดห้าหนึ่ง ห้าแปดนะครับ สามตัวก็จะมีสามเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งเก้าศูนย์ห้าแปดหนึ่งแปดนะครับตัวเน้นนะครับผมเน้นหนึ่งแปดเน้นศูนย์ห้าเน้นเจ็ดศูนย์เน้นห้าหนึ่ง นะครับนี่คือแนวทางฮานอยนะครับให้เน้นที่นอยปกติและนอย วี ไอ พี นะครับส่วนนอยพิเศษใครอยาก จะ เอาไปรุ้นก็พิจารณาแล้วกันนะครับแต่ให้เน้นที่นอยปกติและนอย วี ไอ พี นะครับจะถูกหรือผิดไม่ว่ากันนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับสูตรเดินก็เดินนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบก็จดไว้หรือ capture หน้าจอไว้นะครับภาพจะอาจไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าระบบไฟแสงนะครับยังไม่เพียงพอ อ่ะขอขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยของเราวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันแนวทางให้กับคนอื่นด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ